ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อิ๋วชวนปลูกจะพาเพื่อนๆมายืนยันข้อมูลการปลูก เอ่อ ที่พาเพื่อนๆปลูกบวบหอมเมื่อคราวก่อนไว้นะคะ จะพามาอัปเดตมายืนยันว่าเราทำแบบนี้มันได้ผลนะคะ มันได้ผลจริงได้กินจริงนะคะ อิ๋วอยู่ปลูก เอ่อ ยังไงล่ะ เป็นสภาพพื้นปูนนะคะ พื้นปูนปลูกใส่ในตะกร้าเอาตั้งตั้งไว้นะคะ พาเพื่อนๆปลูก นี่นะคะ เพื่อนๆอิ๋วพาดูนะคะ ปลูกใส่ในตะกร้าผลไม้นะคะ ตะกร้าผลไม้เก็บมาจากตลาดที่เขาทิ้งๆไว้นะคะ เอามาห่อใส่ถุงใส่กระสอบอะค่ะ แล้วก็ปรุงดินปลูกนะคะ ได้สอนวิธีการ ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ได้อัปเดตให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยพอดีว่าอิ๋วป่วยอยู่สองอาทิตย์นะคะ เขาเจริญงอกงามดี แล้วก็ออกผลผลิตตามที่เห็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วไม่มีเวลาทำกับข้าว ไม่มีเวลาเอามากินนะคะ อืม ไม่สบายนอนอย่างเดียวนะคะ ก็เลยจะต้องปล่อยผลผลิตให้ ตามสภาพที่เห็น เพื่อนๆ ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ ก็เลยคิดว่าสองลูกนี้ นะคะ ที่ปล่อยให้เขาแก่แล้วเนี่ย สองลูกนี้นะคะ ใหญ่มโหฬาร กะว่าจะปล่อยให้เขาแก่จัดแล้วก็แห้งนะคะ แล้วก็จะเก็บเอาเม็ดทำพันธุ์ต่อ เพราะว่า ซองที่อิ๋วซื้อมาเนี่ยจะเป็นพวกพันธุ์พื้นบ้านนะคะ พื้นพันธุ์นี้นะคะ เพื่อนๆเคยบอกเพื่อนๆเลยนะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านพื้นบ้านไม่ใช่พันธุ์ เอฟ วัน นะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์ตัว F กับเลขหนึ่ง เพื่อนๆไม่ต้องเก็บเม็ดนะคะ เพราะว่าเก็บไปปลูกเพื่อนๆจะได้แต่เถาแล้วก็ดอกนะคะ ผลจะได้ไม่เต็มร้อยนะคะ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆอย่าเสี่ยงนะคะ อย่าเสี่ยงเก็บเม็ดเองนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ โอ พี พันธุ์ธรรมดานะคะ สองละสิบบาท พวกนี้เพื่อนๆสามารถเก็บพันธุ์ต่อได้นะคะ เพียงแต่ว่าใจเย็นๆนิดนึงต้องรอให้เขาสุกจัดแก่จัดนะ เขาแห้งติด ติดต้นติดเถาไปไปเลยนะคะ สั่น เม็ดเขาเสียงดังโคกโคกโคกแล้วเพื่อนๆค่อยตัดเอาออกมาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ทำพันธุ์ต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลูกลูกไซส์อย่างนี้ยังกินได้อยู่นะคะ เพื่อนๆเนื้อหวานอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาได้ตรงปกดีนะคะ เพื่อนๆนี่ดูประมาณนี้เลยนะคะ เผลอๆงามกว่าในรูปอีกนะคะ เนี่ยค่ะที่อิ๋วทำขายเพื่อนๆเอ่อ เราก็จะตัดจุกยาวๆอย่างนี้เนาะ มัด มันจะตกลูกละห้าบาทนะคะ คู่ละสิบบาท เอาไปขายตลาด บ้านนอกนะคะ ใส่ถุงขายสองลูกสิบบาท สามลูกสิบบาท แล้วแต่ แล้วแต่ ความงามนะคะงามมากงามน้อยลูกเล็กลูกใหญ่เอาสลับสลับสลับกันนะคะเนี่ยผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็คือ ที่เห็นอย่างนี้คือเพื่อนๆสภาพคนเมืองแบบอิ๋วนะคะอยู่พื้นปูนอย่างนี้เนาะมีพื้นที่น้อยๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจว่าเออเราไม่มีเนื้อที่เยอะแยะนะคะดูอย่างอิ๋วเนี่ยค่ะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตารางวาอิ๋วสามารถปลูกนั่นโน่นนี่ได้กินลูกกินผลนะคะมีแบบนี้ขอแค่ใจรักนะคะเพื่อนๆนี่ ไหมคะผลผลิตอันนี้เอาให้ดูกันเห็น เห็นจะๆนะคะปลูกแค่เถาเดียวนะคะเพื่อนๆเถาเดียวเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวเขาพอเราบำรุงดูแลดีๆเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเห็นไหมคะจากหนึ่งเถาใหญ่ก็จะแตกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่นะคะนี่ที่แรกว่าล่อแร่อีกว่าเพราะว่ากลางวัน แดดจัดๆเนี่ย รากเพื่อนๆดูรากเขานะคะ เห็นไหมคะอันนี้คือรากบวบทั้งนั้นนะคะออกมาเนี่ย พอพื้นซีเมนต์ร้อนๆนะคะช่วงกลางวันเขาจะเหี่ยวอิ๋วจะคอยพรมน้ำให้เขาเนี่ยน่าสงสารนะคะแต่ว่าอิ๋วก็สำรองไว้อยู่นะคะเอาไปปลูกเนี่ยค่ะพวกนี้กำลังขึ้นมันจะมีพื้นที่ดินอยู่มุมกำแพงนิดนึงนะคะอิ๋วมาหยอดเนี่ยค่ะเนี่ยต้นสำรองกะว่าถ้าเถานั้นตายต้นนี้ก็ขึ้นมาแทนนะคะเนี่ยค่ะ เอาหยอดใส่ด้วยกันกับบวบงูแล้วก็ฟักแฟงนะคะเพื่อนๆสามารถทำได้นะคะเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยไม่ต้องเสียใจนะคะซื้อมาปลูกแบบอิ๋วนะคะซองละสิบบาทเพื่อนๆดูแลดีๆอายุ หกถึงแปด เดือนเพื่อนๆเก็บกินได้ตลอดนะคะไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะในช่วงหน้าหน้าแล้งไปจนถึงหน้าฝน ช่วงที่เราปลูก พืชผักข้างล่างไม่ค่อยได้ค่ะปลูกพืชค้างขึ้นนะคะเพื่อนๆจะมีมีกินเสริมๆกันไป ดีดีกว่า ไม่ทำอะไรเลยนะคะเพราะว่าหน้าแล้งนี่มันจะ แล้งมากๆอิ๋วจะแนะนำให้เพื่อนๆปลูกพืชค้างแบบนี้นะคะ ค้างอันไหนก็ได้นะคะเพื่อจะกรองแสง สามารถปลูกพืชอย่างอื่นได้ข้างล่างนะคะถ้าเปิดใส่สแลนมันก็จะไม่สวยเนาะใส่พวกนี้แล้วก็ควบคุมเรื่องใบเรื่องอะไรเอานะคะมันเด็ดใบแก่ใบเสียออกนะคะ ให้เขามีแสงที่พอดีพอดีพืชข้างล่างพืชข้างล่างแกไม่เสียเพื่อนๆก็จะปลูกอย่างอื่นได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นวิธีการเอาตัวรอดใน ในสภาวะ ครอบครัวที่อยู่ในเมืองมีพื้นที่น้อยๆนะคะ มีพื้นที่จำกัดนะคะดูตามแบบอิ๋วด้วยได้นะคะโอเคค่ะสำหรับเรื่องบวบของอิ๋วก็จะมีประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ